สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิปที่สาม ในการที่จะต่อบ่าหน้าบ่าหลัง และก็จะเป็นการใส่ดอกสามเหลี่ยมปิดริมคอนะคะ คอจะได้ไม่มีแหลมๆปิดริมคอด้วยดอกสามเหลี่ยมจำนวน แปดดอกค่ะ อันนี้ก็เห็นไหมคะในนั้นก็จะมีทั้งหมดห้าดอกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ก็จะเป็นใส่เสื้อในชิ้นหน้า เดี๋ยวย่าไปปลดออกมาจากหุ่นก่อนนะ อ้าว ย่าถอดเสื้อลงมาจากหุ่นแล้วนะคะ แล้วก็เอาห้าดอกที่เมื่อกี้ให้เห็นตอนต้นคลิป เอามาวางไว้ แล้วต่อไปย่าก็จะ เชื่อมนะคะ เชื่อมทีละดอกละดอกนะคะ อันดับแรกก็ ดอกนี้ก่อนนะคะ อันดับที่สองก็ดอกนี้ค่ะ แต่วิธีเชื่อม ย่าก็คงไม่เชื่อมให้ดูอีกเหมือนกัน ทำเสร็จแล้วถึงจะมาเจอกันค่ะ อ้าว ย่าต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้หนึ่งดอกละ ทีนี้มันก็จะเหลือจะเหลือสองมุมอย่างนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาดอกนี้มาปิดนะคะ เอาดอกนี้มาใส่ปั๊บก็จะเหลือมุมเดียว เอาดูนะคะ ก็เอามาใส่ตรงนี้นะคะ มุมนี้ เดี๋ยวย่าเดี๋ยวย่าติด marker ไว้ให้ดีกว่า จะได้จะได้ไม่งง อ้าว ย่าใส่ marker แล้วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ค่ะ ใส่มาเลยนะคะ มุมนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วตรงนี้ก็เป็นมุมที่หก เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวไปต่อเลยนะคะ ต่อเองได้ทุกคนแล้วนะ เพราะว่าวิธีการต่อก็เหมือนเดิม เดี๋ยวย่าต่อดอกนี้เสร็จมาเจอกันอีกรอบหนึ่งค่ะ อ้าว มาแล้วค่ะ ต่อเชื่อมสองดอกเรียบร้อยแล้วนะคะ ในบ่าหน้า ตามนี้เลยก็จะเหลือจะเหลือปีกออกมานะคะ ดอกละหนึ่งปีก แล้วต่อไปก็จะต่ออีก หนึ่ง สอง สาม นะคะ อ้าว เสร็จแล้วเอาขึ้นหุ่นเลยค่ะ พอใส่สามดอกนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้ท้าย เมื่อกี้ย่าใส่สองดอกนี้ พอใส่สามดอก หนึ่ง สอง สาม แล้วเสร็จเรียบร้อยก็เอามาขึ้นหุ่นเลยค่ะ นี่ชิ้นหน้าก็เกือบเต็มแล้ว ทีนี้สงสัยใช่ไหมคะว่าตรงนี้ทำไมมัน มันจะเป็นเว้าๆอย่างนี้ เดี๋ยวย่าก็จะทำแค่ครึ่งดอกนะคะ แค่ครึ่งดอก จะเป็นลักษณะคอปาดเลยนะคะ ครึ่งตรงนี้ มานี้นะคะ มานี้ แล้วก็อันนี้ก็ไปนี่นะคะ เนี่ยไปตรงนี้เลยไปจุดนี้เลย ก็เป็นลักษณะคอปาดใส่อีกหนึ่งครึ่ง สองครึ่ง สามครึ่ง สี่ครึ่งนะคะ ตรงนี้ทำชิ้นหลังให้จบแบบนี้ อ้าว คราวนี้มาดูการถักครึ่งดอกนะคะ เป็นลักษณะสามเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไปต่อตรงอคอนะคะ รอบคอเก็บมุม ทีนี้ที่การทำค่ะ เอาก่อนก่อนจะไปดูวิธีการทำไว้อย่างนี้ทุกอันเลยค่ะเนี่ยแล้วก็เหลือด้ายไว้อย่างนี้นะคะเหลือด้ายไว้จะต้องทำไว้ทั้งหมดเลยแปด แปดใช่ไหมคะแปด แปดชิ้น แปดชิ้นค่ะนะคะอันนี้ก็คือสี่ชิ้นแล้วนะคะ อ้าว นี่เห็นทั้งหมดเลยเห็นไหมคะย่าทำครึ่งดอกนะคะครึ่งดอกแล้วก็ทำ ทำไว้ตรงมุมที่จะไปเชื่อมแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวทีนี้ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ขั้นแรกเราก็ทำห่วงนะคะทำห่วงค่ะ ทำห่วงแล้วก็ขึ้นด้วยโซ่ห้าสอง สาม สี่ห้าแล้วก็พันหัวเข็มสองครั้ง มาทิ่มลงในโซ่โซ่หนึ่ง นะคะ ทิ่มลงในโซ่หนึ่ง ปลดหนึ่ง ปลดสอง ปลดสาม นะคะก็จะเป็นลักษณะวงรีอย่างเนี้ย แล้วก็แถวแรกย่าก็ขึ้น หนึ่งสองสามสี่ขึ้นหนึ่งหลัก เว้นโซ่สองก็นับไปอีกห้าหก แล้วก็พอสองคอ ลงมาตรงนี้สองหลักคู่ สองหลักคู่นะคะ เว้นโซ่สอง พอสองคออีกสองหลักคู่ อ้าวมาดูต่อนะคะเมื่อกี้ย่าบอกว่าพอเว้นโซ่สองพอสองคอสองสองหลักคู่แล้วก็เว้นโซ่สองพอสองคอสองหลักคู่แล้วก็เว้นโซ่สองพอสองคอสองหลักคู่ก็จะได้พอสองคอเนี่ยสามชุด ต่อไปก็เว้นโซ่สอง ตัวสุดท้ายลงหลักเดียวค่ะ นะคะลงหลักเดียว นี่คือแถวที่หนึ่งนะคะแถวที่หนึ่งพอแถวที่สองก็ พลิกงานพลิกกลับนะคะพลิกกลับไปพลิกกลับอย่างนี้แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่ หนึ่งสองสามสี่ ขึ้นต้นด้วยโซ่สี่นะคะเอาโซ่ห้าเพราะเดี๋ยวจะต้องดึงอีกนะคะขึ้นต้นด้วยโซ่ห้าแถวที่สองแล้วก็มา ตรงนี้เป็นสองหลักตรงนี้ก็ต้องทำให้ได้ นะคะตัวแรกนี้ต้องลงคู่ อันนี้ก็คือแถวสามหลักจำได้ไหมคะแล้วก็ต้องลงอีกหลักหนึ่งนะคะต้องลงให้ได้สามหลัก เพราะตรงนี้เป็นแถวที่ แถวที่สามก็ต้องโซ่สามสองสามแล้วก็ลงบนสองหลักให้ได้สามหลัก นะคะทำมาจนครบตรงนี้ก่อน อ่าพอได้สามหลักโซ่สามทั้งหมดสี่ชุดแล้วนะคะมันจะต้องได้ห้าชุดตรงนี้ก็ต้องสุดท้ายก็ต้องโซ่สาม โซ่สามแล้วก็มาลงเนี่ยบนบนบนที่เราทำไว้ในพอหนึ่งในพอสองคอเนี่ยนะคะอีกสามหลัก สอง สามสุดท้าย แล้วก็จะพลิกงานกลับนะคะ โซ่หนึ่งไว้เลยค่ะ แล้วก็พลิกงานกลับ เห็นไหมคะ ก็จะเป็น สามกลุ่มนะคะสามกลุ่ม เอ๊ะ สามหลักห้ากลุ่ม แล้วก็จะขึ้นตรงนี้พอสามหลักแล้วก็ต้องเป็นอะไรคะ เป็นห้า ห้าแล้วก็เว้นโซ่ห้า ห้าไปเรื่อยๆนะคะ อ้าวคราวนี้ก็ต้องลงห้าหลักบนสามหลักหนึ่งสองสามเมื่อกี้โซ่หนึ่งแล้วเราแค่สามก็พอค่ะ แล้วก็ลง หลักแรกก็สอง หลักตรงกลางก็แค่หนึ่ง หลักริมอีกสอง พอได้ห้าแล้วเราก็โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ไป x x บนหลักกลาง ทำเหมือนเดิมค่ะ ดอกเล็กดอกใหญ่ทำเหมือนเดิม แล้วก็โซ่ห้า สาม สี่ ห้า แล้วก็ไปทำห้าหลักบนสามหลักก็สลับไป นะคะ สลับไปจนมาชน แล้วก็จะพลิกงานกลับ เห็นไหมคะ ได้โซ่ห้าสามกลุ่ม หนึ่ง สอง สาม คราวนี้ก็พลิกงานกลับ โซ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ คราวนี้พอโซ่ห้าก็ต้องทำให้ได้หกหลักเว้นโซ่ห้า ก็ต้องลงเลยค่ะ ลงเลย ลงตามหลักปกติเลย หลักที่สอง หลักที่สามตรงกลาง หลักนี้เป็นหลักร่วมนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มาร่วมกันหลักเมื่อกี้นะคะ มาร่วมกันตรงหลักที่สาม เดี๋ยวอีกหลักหนึ่งสุดท้ายค่ะ โซ่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x ช่วงที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า x ช่วงที่สอง โซ่ห้า สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ไปแยกนะคะ ไปทำเหมือนอย่างนี้ ไปลงสามหลักโซ่ห้า แล้วก็ลงสามหลัก เดี๋ยวมาเจอย่าตรงนี้นะคะเจอย่าตรงนี้ อ้าว พอมาจบแถวแล้ว เราก็จะขึ้นแถวต่อไปคือแถวที่หก ของของดอกเต็มนะคะ เราก็พลิกงานกลับ พลิกงานกลับค่ะ แล้วก็ขึ้น คราวนี้พลิกงานกลับเราขึ้นโซ่หนึ่งไว้ก่อน อ่า ขึ้นโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำ ทำห้าหลักลงในโซ่ห้าตรงนี้เลย เพื่อจะไปเชื่อมมุมนะคะ ทำห้าหลักค่ะ หลักที่หนึ่งแล้วนะคะไปต่ออีกสี่ค่ะ อ้าว พอได้ห้าหลักแล้วนะคะ นี่ห้าหลักครบแล้วนะคะ เราก็โซ่หนึ่งเอาไว้ เพื่อ จะไปเชื่อมดอกทีนี้ย่ายังไม่ทำให้มันจบตรงนี้ พอได้โซ่หนึ่งมาแล้วอ่าจะไปเชื่อมดอกแต่ถ้าเราไม่เชื่อมเราก็ต้องเป็นโซ่สามแล้วก็ห้าหลักห้าหลักแล้วก็ x โซ่ห้า x โซ่ห้าแล้วก็ไปขึ้น ก็คือเหมือนเหมือนแถวที่หกเลยนะคะทำแถวที่หกเลยแต่ว่าย่าไม่ทำให้ดูเสียเวลาอันนี้ก็จะได้ดอกดอกสามเหลี่ยมเรียบร้อยนะคะเนี่ยได้ดอกสามเหลี่ยม แล้วเดี๋ยวจะไปเอาเสื้อมาแล้วก็จะมาเชื่อมให้ดูนะคะต่อไปค่ะนี่ก็คือบ่า ไหล่นะคะไหล่สองข้างตรงนี้ก็คือที่เราจะเอาดอกมามาใส่นะคะ นี่ค่ะก็จะต้องเป็นมาใส่อย่างนี้ นะคะ ต้องมาใส่อย่างนี้หนึ่งมุมสองมุมสามมุมซึ่งเราก็มีหนึ่งสองสาม ก็จะมาใส่อย่างนี้ค่ะใส่อย่างนี้ เชื่อมตรงนี้เลยนะคะ ตรงตรงไหล่นี้เลย ตรงเส้นไหล่เลยนะคะ เชื่อมตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็โซ่หนึ่งกลับมาค่ะโซ่หนึ่งกลับมาก็มาทำในนี้มาทำตรงนี้อีกห้าหลักแล้วก็ x ซะก่อน อ้าวพอ x เรียบร้อยแล้วเราก็โซ่ โซ่ห้าไม่ได้ต้องโซ่สองนะคะเวลาเชื่อมดอกต้องโซ่สองแล้วก็ดูพลิกงานก็จะต้องมาเชื่อมตรงนี้นะคะ เชื่อมตรงนี้ x แล้วก็หนึ่ง สองกลับมาก็จะต้องมา x ตรงตรงตรงโซ่โซ่ห้าตรงกลางแล้วก็หนึ่ง สองกลับไป ก็เหลืออยู่ช่วงเดียวเหลืออยู่ช่องเดียวนะคะ x แล้วก็หนึ่ง สองกลับมา แล้วก็แทนที่จะ x ตรงนี้ไม่ใช่นะคะต้องไปขึ้นดอกนะคะต้องไปขึ้นตรงนี้เลยไปขึ้นมุมค่ะไปขึ้นมุม แล้วก็ทำห้าหลัก ทำห้าหลักย่าจะไม่ทำให้ดูย่าจะทำหลักเดียวนะ อ่าพอได้ห้าหลักแล้วเราก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พลิกงานดูซิว่าต้องไปเชื่อมตรงไหนก็ต้องไปเชื่อมตรงนี้นะคะ x แล้วก็หนึ่งกลับมา แล้วก็กลับมาที่โซ่อ่าโซ่หนึ่งกลับมาแล้วก็มาทำห้าหลักแล้วก็มา x ตรงจุดนี้ อ่าพอ x เรียบร้อยแล้วก็ยังเหลือจุดยังเหลืออีกมุมหนึ่งนะคะก็โซ่สองพลิกงานค่ะก็จะเหลือมุมนี้นะก็ค่อยๆไปค่ะค่อยๆไป x โซ่หนึ่งโซ่สองกลับมา กลับมาตรงโซ่ห้าของเรา โซ่หนึ่งโซ่สองกลับไป แล้วก็ไปตรงช่องสุดท้าย โซ่หนึ่งโซ่สองกลับมา กลับมาเราไม่ลงห้าตรงนี้นะคะเราไปขึ้นมุม แล้วก็ทำห้าหลักพอสองคอห้าหลัก อ้าวพอได้ห้าหลักแล้วเราก็โซ่หนึ่ง พลิกงานค่ะ เห็นไหมคะว่ายังยังจะมีมุมนี้ยังไม่ได้ต่อ ก็ x ลงไปเลยค่ะ โซ่หนึ่งกลับมา ห้าหลักตรงนี้ x ตรงนี้แล้วมาเจอกันนะ อ้าว พอเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเนี่ยกลับมาเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นเห็นไหมคะ อันนี้คือบ่าที่ย่าบอกเมื่อกี้แล้วเราก็เชื่อมกันสามมุมหนึ่งสองสามก็จะได้ลักษณะนี้แล้วต่อไปย่าก็จะไปเชื่อมตรงนี้ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปเลยได้หนึ่งแล้วก็สองสามไปจนครบแปดแล้วจะมาเจอกันเมื่อตอนย่าเชื่อมครบแปดดอกแล้วนะคะ อ้าวย่าต่อเสร็จแล้วนะคะ ย่าต่อใส่คอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ สามเหลี่ยมดอกที่สอง ดอกที่สามเห็นไหมคะตรงนี้อยู่กลางตัวเนี่ยเส้นเนี้ย ดอกที่สามนะคะดอกที่สี่ อันนี้คือชิ้นหน้านะคะพอมาชิ้นหลังแต่เดี๋ยวตรงนี้เราจะเก็บคออีกนะคะ ดอกที่สี่และชิ้นหลังก็คือดอกที่ห้า ดอกที่หกค่ะ เห็นไหมคะกลางตัวหลังพอดีดอกที่เจ็ด ดอกที่แปดมาเชื่อมกับไหล่ฝั่งนี้เลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวก็จะไปเก็บคอนะคะนี่ใส่เรียบร้อยไปเป็นคอปาด คอปาดกว้างเลยนะคะไหล่มีนิดเดียวเดี๋ยวก็จะไปถักนะคะเก็บคอเก็บคอแล้วแต่ค่ะใครจะเก็บเป็นโซ่เป็นเป็นควักธรรมดาหรือ X อะไรก็ได้นะคะ ก็เป็นการ สรุปจบท้ายคลิปที่สามนะคะ ได้ลำตัวเรียบร้อยแล้วเหลือคลิปที่สี่ แขนนะคะการทำแขนค่ะ การทำแขนค่ะนี่วงแขนนะคะวงแขนตรงนี้การทำแขนก็จะเป็นคลิปที่สี่คลิปสุดท้ายเพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็ ก็ฝากนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยถ้าเห็นว่าคลิปย่าในการถักโครเชต์มีประโยชน์ก็ขอให้ กดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วยนะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุข เดือนนี้เดือนธันวาคมให้มีความสุขปราศจากความทุกข์อุปสรรคต่างๆก็ขอให้ อยู่ในปีนี้อย่านำไปปีหน้านะคะปีหน้าขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆอุปสรรคไม่มีนะคะการงานราบรื่นค่ะสวัสดีค่ะ